ตอนนี้นะครับเราอยู่กับลูกค้าแล้วนะครับพาน้อง xl plus สีขาวของตัวนี้นะฮะมาให้ลูกค้าถึงมือแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามความพึงพอใจของลูกค้ากันนะครับว่าลูกค้าพึงพอใจกับการบริการของทีมงาน Ford Big Sale เรายังไงบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นการออกรถใช้เอกสารยุ่งยากไหมหรือว่าเงินดงเงินดาวอะไรประมาณนี้นะฮะดันทุกเคสจริงหรือเปล่านะฮะเรามาส่งถึงที่บ้านจริงหรือเปล่าไกลใกล้แค่ไหนเรามาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปไปหาลูกค้าเลยไม่ต้องหาผมก็ได้เดี๋ยวผมถามอยู่หลังไมค์
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่ดาออกรถได้จริงออนไลน์ไม่ได้มีการหลอกกันอะไร
โอ
โอ้เคโอเคโอเค
โอเคค่ะ สุดยอด เยี่ยมมากเซลล์
โอเค สุดยอดดีมาก
สุดยอดค่ะ ดีมาก บริการดีมากค่ะ
ปัจจุบันมาก
อันดับหนึ่งเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ตอนนี้อยู่สมุยนะคะ มาส่งที่สมุยเลยค่ะ
<laughs>
ส่งถึงที่ค่ะ ไม่ต้องไปเอายาก
สุดยอดเลย
เรื่องเอกสง
สะสะดวกสบายทุกอย่าง
เอกสารเอกสาร
เอกสาร ไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวได้
ธรรมชาติมากครับมดกันไอ้มด
หมดกัน
มดแดงกัด
หมดเลย
แป๊บเดียวเอกสารเสร็จค่ะ เรียบร้อย
เอ่อพี่ทำอาชีพเป็นรับเหมาก่อสร้าง
ไม่ไม่นานก็ได้รับ ค่ะรับเหมาก่อสร้าง
ออกได้จริงนะครับ
ออกได้จริงนะคะ ออกได้จริงค่ะ
ออกได้
ไม่แบบไม่ได้ยุ่งยากอะไรอย่างที่คิดนะฮะ
ไม่ ไม่ค่ะไม่ไม่แป๊บเดียวก็ได้ค่ะ
ไม่ยาก
แป๊บเดียวก็ได้
ก็ ผมอยากให้พี่ดาช่วยเชิญชวนลูกค้าให้มาออกรถกับทีมงานผมหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ครับพี่ดา
ก็ขอเชิญนะคะพี่บาสคนหล่อ
<laughs> ขอบคุณครับ
ก็โอเคดีมากค่ะบริการ
บริการลูกค้าดีมาก
ลูกค้าดีมากค่ะ ทุกอย่างโอเคค่ะไม่ไม่
ประทับใจโอเค
ขัดตกบกพร่องประทับใจมากค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ใครอยากได้รถฟอร์ดแบบโอเคนิ่มมาก ดีมาก
ระบบดีมาก
ระบบดีมากค่ะ โอเคค่ะ ทุกอย่าง
perfect
perfect ค่ะ
perfect ด้วยนะฮะก็วันนี้นะครับผมเป็นตัวแทนของทาง Ford บางบอนเนาะแล้วก็ทีมงาน Ford Big Sale นะฮะ
เอา
ขอบคุณพี่ดานะครับกับ
เอาเอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
แฟนพี่ดานะครับ
เอา
ขอบคุณค่ะที่มาส่งถึงที่ไม่ต้องไป
ด้วยนะครับ
ไม่ต้องไปให้ยากยุ่งยุ่งยาก
ที
ถึง่บ้านเลย
ไว้วางใจพวกเรานะฮะในการออกรถเนาะพวกเราเป็นทีมงานออนไลน์เป็นหลักนะครับออนไลน์ทำออกรถได้จริงไหมจริงนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับออกรถได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
ถึงบ้านเลย ใช่ค่ะ อ่า ได้
เอา
นะฮะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แป๊บเดียวได้ไม่ต้องห่วง
เอ่อแค่โอนจองก่อนแค่พันเดียวแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะพันเดียว
ทำเรื่องทำสัญญาจบนะมาส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ได้ได้ เสร็จสรรพ เรียบร้อย
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะอย่าลืมนะติดต่อทีมงาน Ford Big Sale เราได้นะครับก็วันนี้ผมนะขอตัวลาไปก่อนนะรู้สึกช่วงนี้อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมาก
ก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย